สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่channel หมอหมีเม้าท์มอยช่องของคนขี้เมาและรักสุขภาพนะครับ วันนี้ครับหมอหมีจะมาแนะนำ5วิธีดูแลเบื้องต้นเมื่อท้องเสียนะครับเป็นเรื่องที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับ อาการท้องเสียถ่ายเหลวถ่ายเป็นน้ำนะครับเป็นอาการที่พบได้บ่อยนะครับ ซึ่งช่วงนี้เนี่ยก็พบหลายคนเลยครับที่มีอาการท้องเสียนะครับ ส่วนใหญ่สาเหตุเกิดจากการที่รับประทานอาหารที่ไม่สะอาดนะครับ หรือว่าปนเปื้อนเชื้อโรคครับทำให้ร่างกายเนี่ยเกิดการติดเชื้อลำไส้อักเสบนะครับทำให้มีอาการท้องเสียถ่ายเหลวถ่ายเป็นน้ำขึ้นมาครับดังนั้นในคลิปนี้นะครับหมอหมีเลยจะมาแนะนำครับ5วิธีดีๆนะครับในการที่จะดูแลตัวเองเบื้องต้นเมื่อตัวเองเนี่ยท้องเสียนะครับเดี๋ยวเรามาฟังกันครับว่า5วิธีนี้มีอะไรกันบ้างครับ วิธีที่ 1 รับประทานอาหารอ่อนๆไปก่อนนะครับเมื่อเราท้องเสียเนี่ยลำไส้ของเราก็จะอักเสบนะครับทำให้ความสามารถในการดูดซึมน้ำนะครับหรือว่าการย่อยเนี่ยลดลงครับดังนั้นแนะนำว่าควรรับประทานอาหารอ่อนๆไปก่อนนะครับเพื่อให้ลำไส้ของเราได้พักนะครับก็อย่างเช่นพวกโจ๊กหรือว่าข้าวต้มอะไรแบบจืดๆอย่างเงี้ยทานไปก่อนได้เลยนะครับแล้วก็ควรจะหลีกเลี่ยงอาหารที่จะไปกระตุ้นนะครับทำให้ลำไส้บีบตัวหรือว่าถ่ายมากขึ้นนะครับนั่นก็คือพวกผลิตภัณฑ์จากนมต่างๆนะครับหรือว่าพวกชากาแฟนี้ให้งดเลยครับอาหารไม่สุกอาหารหมักดองอาหารรสจัดแบบนี้นะครับหลีกเลี่ยงไปก่อนครับทานอาหารจืดๆนะครับโจ๊กข้าวต้มอ่อนๆไปก่อนครับก็จะทำให้อาการท้องเสียของคุณดีขึ้นครับวิธีที่ 2 ดื่มเกลือแร่นะครับข้อนี้ก็สำคัญนะครับหากเราถ่ายเยอะมากนะครับบางทีวันหนึ่งเนี่ย10 กว่าครั้งขึ้นไปแนะนำว่าควรที่จะดื่มเกลือแร่เป็นการเสริมเข้าไปครับเพราะว่าร่างกายเนี่ยจะขาดพวกวิตามินแล้วก็เกลือแร่ต่างๆจากการที่เราถ่ายไปเยอะๆนะครับร่างกายก็จะทรุดโทรมได้นะครับดังนั้นแนะนำว่าควรที่จะหาเกลือแร่มานะครับก็ไปซื้อตามร้านขายยาได้เลยครับ ORS นะครับมาชงทานแล้วก็เวลาทานเนี่ยตัวเกลือแร่ไม่ควรที่จะดื่มรวดเดียวหมดนะครับอาจจะทำให้ไปกระตุ้นนะครับแล้วก็ถ่ายอีกดังนั้นเวลาถ้าจะดื่มเนี่ยควรค่อยๆดื่มค่อยๆจิบไปเรื่อยๆครับอย่างน้อยเนี่ย5-10 นาทีใน1แก้วนะครับก็จะช่วยให้ร่างกายของคุณสดชื่นมากขึ้นครับวิธีที่ 3 รับประทานอาหารให้ลดลงนะครับหากเราท้องเสียนะครับก็ไม่ควรที่จะรับประทานอาหารในปริมาณเท่าเดิมนะครับบางคนเนี่ยท้องเสียอยู่ยังไปกินบุฟเฟ่ไปกินอะไรนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปแล้วครับว่าลำไส้ของคุณเนี่ยยังอักเสบอยู่นะครับยังไม่พร้อมนะครับที่จะย่อยอาหารหรือว่าดูดซึมอาหารต่างๆนะครับหากเรารับประทานอาหารที่มากเข้าไปก็จะไปเพิ่มการทำงานของลำไส้ของเราได้นะครับดังนั้นแนะนำว่าควรรับประทานอาหารในปริมาณที่เหมาะสมไม่มากจนเกินไปก็จะช่วยให้ท้องเสียของคุณดีขึ้นเร็วครับวิธีที่ 4 สังเกตสัญญาณอันตรายนะครับให้เราสังเกตอาการตนเองครับว่ามีอาการอะไรที่เป็นตัวบ่งชี้ว่าจำเป็นที่จะต้องไปพบแพทย์หรือว่าไปโรงพยาบาลนะครับหากเราท้องเสียมีอาการอื่นร่วมอย่างเช่นว่ามีอาการไข้สูงนะครับ 38 39 ขึ้นไปนะครับหรือว่าถ่ายออกมามีมูกเลือดปนนะครับหรือว่าบางคนเนี่ยถ่ายเยอะมากนะครับถ่ายแบบประมาณ 10-20 ครั้งต่อวันแบบนี้นะครับหรือว่ามีอาการเหนื่อยแล้วครับวูบนะครับทานอาหารไม่ได้แบบนี้แนะนำว่าควรที่จะรีบไปพบแพทย์นะครับเพื่อทำการตรวจรักษาแล้วก็อาจจะต้องให้น้ำเกลือหรือว่ายาฆ่าเชื้อต่อไปครับวิธีที่ 5 รับประทานโปรไบโอติกนะครับหลังจากที่เราหายท้องเสียแล้วนะครับเน้นย้ำว่าหายท้องเสียแล้วนะครับควรที่จะรับประทานในตัวโปรไบโอติกครับโปรไบโอติกคือจุลินทรีย์ตัวดีนะครับที่จะไปช่วยปรับสมดุลลำไส้ของเราครับให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับให้เรามาขับถ่ายเป็นปกติเหมือนเดิมครับโปรไบโอติกนะครับก็จะอยู่ในอาหารจำพวกนมเปรี้ยวหรือว่าโยเกิร์ตนะครับดังนั้นเนี่ยลองไปหามารับประทานดูครับก็จะช่วยให้ปรับสมดุลลำไส้ของคุณให้กลับมาเป็นปกติได้เร็วยิ่งขึ้นครับและนี่คือทั้งหมด 5 วิธีครับที่จะช่วยดูแลเบื้องต้นเมื่อคุณท้องเสียนะครับสำหรับใครไม่มีเวลาฟังทั้งคลิปเดี๋ยวหมอหมีจะสรุปไว้ท้ายคลิปอีกทีหนึ่งนะครับว่ามีอะไรบ้างครับวิธีที่1นะครับรับประทานอาหารที่อ่อนๆไปก่อนนะครับอย่างเช่นโจ๊กหรือว่าข้าวต้มครับวิธีที่2ครับดื่มน้ำเกลือแร่วิธีที่3ครับรับประทานอาหารให้น้อยลงวิธีที่4ครับให้สังเกตอาการอันตรายครับหากมีอาการเหล่านี้ควรที่จะไปรีบพบแพทย์นะครับและวิธีที่5ครับให้รับประทานโปรไบโอติกหลังจากที่หายท้องเสียแล้วนะครับลองนำไปปฏิบัติกันดูครับรับรองเลยครับว่าจะทำให้อาการท้องเสียของคุณดีขึ้นนะครับแล้วก็ดีต่อลำไส้ของคุณครับหากใครถูกใจคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามช่องหมอหมีเม้าท์มอยด้วยนะครับตอนนี้หมอหมีมีเพจ Facebook ด้วยนะครับพิมพ์ได้เลยครับว่าหมอหมีเม้าท์มอยไปช่วยกดไลค์กดแชร์กันด้วยแล้วเรามาเจอกันครับทุกๆเช้าวันอังคารวันพฤหัสและก็เช้าวันเสาร์ครับในช่องหมอหมีเม้าท์มอยครับสำหรับใครมีปัญหาเรื่องสุขภาพก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับเดี๋ยวหมอหมีจะมาตอบทุกคำถามเลยแล้วเรามาเจอกันครับบ๊ายบาย